สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชัยมวลชนนะครับ ช่อง YouTube นะครับของชัยมวลชนก็ตามนี้เลยนะครับ รวมไปถึงนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับชัยจะ จัดทำขึ้นเพื่อ รวบรวมนะครับการนำเสนอการถ่ายทำคลิปต่างๆนะครับ และก็อธิบาย รายละเอียดของการทำคลิปแต่ละคลิปมาให้รับชมกันนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ ชัยมวลชนนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับชัยนะครับ วันนี้จะมาอธิบายในการทำ แนวทางและก็การทำคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ ซึ่งเราได้ ถ่ายทำและก็ทำลงในช่อง ชัยมวลชนนะครับ เป็นช่อง YouTube ที่เรา ทำขึ้นมานะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เราทำมานะครับ ก็จะเป็นข้อมูลที่เราทำขึ้นมาเองนะครับ โดยการถ่ายทำนะครับ และก็ การใช้ แนวทางต่างๆนะครับ ที่นำมาเสนอก็ ล้วนแต่นำมาเสนอให้นะครับ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ แล้วก็ในช่อง YouTube นะครับ ก็ พอดีโดนเนื้อหา ซ้ำนะครับ เนื้อหาทำซ้ำแล้วก็ โดนเนื้อหาทำให้เข้าใจผิดนั่นเองนะครับ นะครับ ส่วนเนื้อหาทำให้ ทำให้เข้าใจผิดนั้นนะครับ เราต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า เป็นเนื้อหาที่เรานำขึ้นมานำเสนอนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง แล้วก็ เราไม่ได้หลอกหรือลวงนะครับ ให้คนอื่นเข้าใจผิดในการนำเสนอนะครับ การนำเสนอก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ส่วนข้อมูลที่อาจจะเป็นเนื้อหาที่นำกลับมาใช้หรือนำกลับมาทำซ้ำนั้นนะครับ เป็นข้อมูล ล้วนแต่เป็นข้อมูลคล้ายๆกันเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเนื้อหาด้านในนั้นจะ เป็นเนื้อหาคนละ อย่างกันคนละวันที่นะครับ คนละเดือนคนละพศกันนะครับ ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ในแต่ละคลิปแต่ละรอบๆไปนะครับ ที่เรานำมาเสนอนั่นเองนะครับ ส่วนเนื้อ ข้อความต้นเรื่องนะครับ อยู่ประมาณ ยี่สิบห้า วิถึง สามสิบ วินาทีนะครับ นั้นก็เป็นเนื้อหาที่เราอธิบายในการทำคลิป และก็ทำคลิปในการนำเสนอนะครับ ให้ได้รับชมกันนั่นเองนะครับ เราก็จะมีเนื้อหาก็ประมาณนี้นะครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นอุปกรณ์ในการ ใช้ในการถ่าย ทำคลิปและก็ในการตัดต่อคลิปในช่องของชัยมวลชนเองนะครับ อุปกรณ์แรกนะครับ นี่ก็จะเป็นขาตั้งกล้องนะครับ เป็นแบบแกนหมุนนะครับที่เราใช้ในการถ่ายทำในแต่ละคลิปด้วย และก็ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขาตั้งกล้องเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีมีไมค์นะครับ ผมจะใช้ไมค์ตัวนี้ในการอัดเสียง record เสียง แล้วก็บันทึกเสียงนะครับ แล้วก็จะมีกล้องของโทรศัพท์นะครับ เราใช้โทรศัพท์ด้วยกันสองเครื่องนะครับ เครื่องนี้เครื่องหนึ่งนะครับ ไว้ในการตัดต่อคลิปนะครับ แล้วก็คลิปวิดีโออีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือใช้ในการบันทึก record วิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นการใช้สองตัวนะครับที่เราใช้นะครับในการบันทึกแล้วก็ถ่ายทำรวมถึงการตัดต่อนะครับ ส่วนโปรแกรมนะครับที่ใช้ในการตัดต่อผมใช้ของ InShot นะครับ ใช้ InShot นะครับ InShot นี้ก็จะเป็นแบบ ผมใช้แบบ InShot Premium นะครับ ก็คือผมซื้อมาแบบตลอดชีพมานะครับ เป็นโปรแกรม InShot นะครับ เราได้วิดีโอทั้งหมดมานะครับ เราก็จะมาตัดต่อในนี้นะครับ วิธีการตัดต่อก็ตัดต่อง่ายๆนะครับ เพราะว่าเราจะมีคลิปหัวเรื่องอยู่ต้นเรื่องแล้วล่ะนะครับนำมาใส่นะครับ แล้วก็จะบันทึกเสียงใส่เสียงลงไปนะครับ ทุกๆคลิปนะครับ ทุกๆวิดีโอทุกๆ อี พี นะครับ เราก็จะมีต้นเรื่องนะครับ แบบเดิมๆแบบซ้ำๆกันอยู่นะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
แต่ว่าข้อมูลในของแต่ละ อี พี นั้นนะครับ ก็จะหลากหลายนะครับ หลากหลายด้วยกันนะครับ ในการถ่ายทำและก็มาตัดต่อนะครับ เราก็จะมี เอฟ เอฟเฟก ในการทำนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เอฟเฟกต์ ต่างๆนะครับ ที่เราถ่ายทำนะครับ เราเอามาใส่นะครับ แล้วก็รวมไปถึงนะครับ การใส่ข้อความข้อความพวกนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ใส่เสียง F เอฟเฟก แล้วก็มี Sound มีฟีเจอร์ต่างๆนะครับ อยู่ในนี้นะครับ รวบรวมกันอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวิดีโอทั้งหมดที่เราทำมาเราก็ทำขึ้นเองแล้วก็อัปโหลดขึ้นช่องของเราเองนั่นเองนะครับ โดยการใช้โปรแกรม InShot นี้นะครับ ด้วยกันทั้งสองเครื่องทั้งโทรศัพท์ทั้งสองเครื่องทั้งเครื่อง Record อยู่และก็เครื่องที่กำลังตัดต่ออยู่ตอนนี้เช่นเดียวกันนะครับ ในการอัปโหลดขึ้นช่องวิดีโอนั่นเองนะครับ